ครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อันนี้บ่าวน้องก็ใส่ตัวดักกุ้งไว้เนาะครับเนาะ ใส่ไป สี่หลังครับผมหนึ่ง สองสาม นี่ก็สี่ครับ ใส่อยู่ ในสาเนาะครับเนาะ ไปบ่าวน้องก็ จัดการ เอาใบไม้ ใส่ไว้ก่อนครับผม อุ้ยหักถึงทั้งหมดเลยพี่น้อง มือแรงมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับผม มันจือเกิดจังที่บอกครับผมว่า เป็นจังไดคือจังหวะสูตรนี้ ใส่ตัวดักกุ้งยามเว้น เป็นหยังคือจังหวะสูตรนี้ คือบ่เนาะกันเถอะ อุตสาห์คูห่างมา แม่เฒ่าบอกว่าโอ้ หอย อยู่แต่ แต่ในนา นึกว่าแต่ไอ้หน้าหอย ว้ายกันว่า เออมันก็ถือกันเนาะคุณแม่เนาะหอยก็อยู่ในนาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง หอยอยู่ในบ้านก็มี ภรรเมีย หาพี่น้องเดี๋ยวผมไปเบิ่งครับมันสิคือบ่ อ่าสูตรนี้นะครับเนาะใส่ใบไม้คุ้มยามเว้นนี่เคยใส่มันเถิกดีนะ บ่จำเป็นต้องใส่ยามแลงหรือกูยามเช้าครับ กุ้งนี่หาหากิน อ่าข้างฝั่งครับ ตอนเช้าเช้า อืม หัวหันหมดสองสามตัว โอ้มีหนาล่ะ สามตัวครับ ถุงแตก ถุงหัวหันแตก เอาแกมือไหมครับพี่น้อง อย่าไปซีเรียสครับผม อย่าไปซีเรียส <coughs> เพราะว่าถุงหัวหันแตกครับเนาะ สรุปว่าฝนไม่ตก อ่า คันทรงคือเขาก็เตรียมโต เอาไปครั่ว เออแต่ว่าผมว่าแปลก ผมบ่ได้ใส่เกิบนะ ผมไม่ได้ใส่เกลือบเลย อืม ตอนยางยามกุ้งไหมพี่น้อง ผมถอดเกลือไว้เลย ผมว่า เออ มีหัวหารกระติกหลายโอ้นี่ผมมัดไว้ยังดี รูด ไอ้ยะ อ่าครับ รูดเสย เดี๋ยวพี่น้องใส่เบิ้งในคูเดอร์เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ไว้ก่อน อี โอ้ เอา ตัวนั้นหัวหานถุงแตกซื้อดอกครับอืมตัวนี้ ได้สำนี้ ถือโอเคนะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ พอได้ไปสแกงแซ่บบวบนะ ติ้งตองติ้งตอง ดูตัวนี้ ยามเสร็จเบิดเท่ากับไปหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอสิได้กุ้งบ่ โอ้ หลายหลายอยู่พี่น้อง ทำนี่ก็แกงได้เลยแล้วผมว่า ไอ้หน้าหอย เมทาวา หอยหน้าเว้ยหอย มันอยู่แต่ในหน้าเนาะผมนี่ เกือบขึ้นแล้วครับผมขึ้นเลย ดีที่เราว่าหอยอยู่แต่หน้าครับมันก็อยู่แต่ในหน้าแหละมันอยู่ในสาผม เอออย่าลืมงุมใหม่เด้อคนนะ มันหน่วยใหญ่นี่ดีเลยนะ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ใจร้ายอยู่ครับ โอเค ไปหลังนั้นต่อครับ ใส่ซีหลังครับพี่น้องผม เออเออ สั่นครับเอ้ยฟังซ้าย อู้ ปลากัดลาย เห็นบ่ครับผมสูตรนี้ไม่กระถึงนะพี่น้องเนาะ มันกับบ้านนี้แล้วล่ะพี่น้อง ยำเว้นถือว่าถืออยู่ ยอดก้อยกุ้งยำเว้นครับผม โอ้ยบ่แม่น แกงใส่บวบไม่ต้องหลายดอกคำนี้ก็พอแล้ว นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบักหอยน้ำ ไปครับ ไปว่าบ่ถือแล้วพี่น้องเนาะก็ใส่กุ้งยำเว้น ข้าวก็ดีนะอุ่นท้องครับผม พอดีกินกุ้ง แกงแค่น้อยนึง ใส่บกบวบพอมีแห้งครับเนาะ สูตรนี้ครับผม ใครว่า ไม่ถูก มาลุ้นกันพี่น้องยำเว้นนี่เห็นบ่ อย่าจือ โอ้ ลืมบ่ได้เลยพี่น้อง บกหอย ให้ไม่เท่า แล้วอุตส่าห์ฝากฝังไว้ ถือสำนีมันมีห้อย พอผมสิถอดเกิบไปสินะพี่น้องมันมีห้อยแบบตีน ตีนยาง จอดอีเปิร์ไหมครับผมโอ้ย มีห้อยรองเท้าไหม ผมถอดเกิบเลย คันแม่นผมห้อยผมมันก็ต้อง มีตีนจุ่มนำห้อยตีนจุ่ม ใช่ไหมครับพี่น้อง หาครับผม พอกันคลิปต่อไปพี่น้อง อยู่ดีมีแหง สุขีสุขัง ใส่ขิงไข่หลายๆต้านโควิด ละ แกงบวบใส่กุ้ง ชิมก่อน เคเลย เคเลยพี่น้องเคเลย อาหารป่าอาหารดง เรียบร้อยครับรอกินพี่น้อง โอ้ยสุกแล้วครับผม เดี๋ยวจีหอยก่อน โอ้น้ำแห้งเลยครับผม ดักกุ้งไว้ เมื่อคืนนะครับเนาะ ย้ำเว้นกับถือกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราต้อง ย่างยามเบิ่งครับผมว่าสิโอเคบ่พี่น้อง เดี๋ยวรับเครื่องก่อนครับ น้ำบกลงแห้งแล้วครับผมสูบใส่เข่าครับ สูบน้ำใส่ข้าวเดี๋ยวไปดูเขากันนะพี่น้องเนาะเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งจานหนึงก็ได้ เซิร์ฟเซิร์ฟดูสักอันหนึ่ง บ่าวน้อง อู้ มีแต่บกใหญ่เลย แต่ว่าเราต้องแช่น้ำไว้ สูบสักหน่อยแล้วครับผมเดี๋ยวไปสูบใส่งานขนาด โอ้หลายอยู่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่เลยครับผมเป่งๆเลย เหลือหนึ่งสอง สาม ไปพี่น้องไปไปดูสิ เขาเฮามันเป็นยังไง บกหอย บกหอยไอ้กีบกี้ยักเหลือบ่เหลือครับผม หน่วยใหญ่ตานี่ คอยมาโกยหานะครับเนาะ เห็นบ่ครับผม ง่ายบ่แม่นปลาหญ้าเลยครับนี่ มันปลาใหม่เลยเด็ดพอเลยครับผม อย่าว่าขี้ๆเด้อครับ นั่นเห็นบ่ งามเพียง เพราะชีวิตยังมีลมหายใจ เราจึง ดิ้นและสู้ต่อไปเห็นบ่ เออน้ำเต็มเลยบ่เลย มาทาน เอาวิวสวยๆครับ ตัวนี้คือเป้าหมายเราไป เป้าหมายรวม ศูนย์ โอ้ยบ่แม่นบ่รวมศูนย์ เป้าหมายรวมหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ กุ้งฝอย เดี๋ยวต้องรื้อไม้ออกหมดอ่ะพี่น้อง เบาๆน้องสิปล่อยให้โล่งเลย สิเฮ็ดให้รกหรือว่าสิเฮ็ดไอ้แปลนถ้าคนมันสิเอามันก็เอาคือเก่าล่ะพี่น้องแม่นบ่ครับ อ่าตัวนี้เราก็เบิ่งครับยกออกเพราะว่าน้ำมันแห้งย้านมันตาย ใส่ กุ้งเลี้ยงก็ได้ตัว แม่นบ่ครับ นี่เด้บักหอย ที่ผมว่าพี่น้อง หอยกีบกี้ นี่ เราต้องเอาออกไปไว้ มันสิดับแนวครับ ลูกใหญ่เด้อครับ โอ้ พออีเม มีแต่บักเอฟ คือเลี้ยงกุ้งฝอยนี่เราต้องเป็นบ่อที่สะอาด ที่สะอาด คือไม่มีปลา ชนิดอื่นมาปะปน แม่นบ่ครับ หมานเนี่ยครับผมสูตรไอ้ใส่ใบไม้คลุมไว้นี่ เด็ดที่สุด ก็มีเตรียมบ่อเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้างโคกเลย ทั้งผีแล้วหมู่บ้านมันถึกหลาย อู้ อู้คักเลยครับผม หอยนี่ มันกินกินกุ้งมันจังสิอยู่ได้ครับผม บ่าวน้องก็สิเอาไปแปรรูป นี่หาคูก่อนครับผม